ขั้นแรกไม่ต้องพูดถึงเรื่องสมถะวิปัสสนา ขั้นแรกก็คือ 1 ต้องฝึกจิต ต้องฝึกจิตก่อนอันดับแรก การฝึกจิตก็คือการวางอุเบกขาทุกปัญหาที่เกิดขึ้นในจิต แล้วต้องวางอุเบกขาในสภาพที่จิตใจโดนแรงกระทบทางผัสสะ เมื่อเราเจอสิ่งที่ไม่สมบูรณ์ก็เกิดการ ถอดใจก็มีนะ อย่างเงี้ยนะ ถอดใจ อ๋อ ทำไมเราชีวิตเราต้องมาทำอะไรลำบากลำบากอย่างนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะปัญหาที่ทำให้ เกิดการต่อต้านอันแรกก็คือการต่อต้านกับสิ่งที่ไม่สมบูรณ์ อย่างเช่นอยู่โคนต้นไม้อยู่ทุ่งนา ฝนตก แดดออกหนาวไป อาหารไม่พอ ยารักษาโรคหาไม่ได้ ป่วยอย่างเงี้ย อันนั้นคือเขาเรียกว่าเครื่องขูดเกลากิเลสแบบหยาบๆ เครื่องขูดเกลากิเลสแบบละเอียดล่ะ อย่างเงี้ยนะ ในการปฏิบัติธุดงควัตรมีข้อ 13 ก็คือการยืน เดิน นั่ง แต่ไม่มีการนอน ผู้ที่จะปฏิบัติธุดงควัตรข้อนี้ได้ จริงๆแล้วน่าจะเป็นผู้ที่เจริญฌาน ถ้าเราสามารถเจริญสมถะ จนสามารถเป็นผู้ที่ทรงฌานได้แล้ว เขาบอกว่าเมื่อเวลา จิตตชรูปปรากฏ ร่างกายจะมีความเบาสบาย แต่ถ้าสมมติว่าเป็นคนปกติ เป็นพระปกติที่ยังไม่ได้เจริญฌาน หรือว่าเป็นบุคคลปกติที่ยังไม่ได้เจริญฌาน ไม่เอาหลังติดพื้น ไม่ได้นอน วันเดียวเรียบร้อย ฌานเนี่ยคือสงบจากรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส หรือเขาเรียกว่ากามฉันทานิวรณ์ หรือว่ากามคุณอารมณ์ต่างๆเนี่ยจะสงบ อันนี้ก็คือเป็นเครื่องขูดเกลากิเลสแบบละเอียดขึ้น ว่าด้วยเรื่องของฌาน แต่ถ้าพระภิกษุรูปนั้นมีการเจริญวิปัสสนา เห็นรูปปรมัตถ์และนามปรมัตถ์ได้อย่างนี้เป็นต้น ภิกษุรูปนั้นก็สามารถเจริญวิปัสสนาญาณ ได้